อิมินา สักกาเรนะ พญาปุริสาทานัง มหาเทวา สิระสา นะมามิ นะมะการานุภาเวนะ หันตวา สัพเพ อุปัททเว อะเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ อะเสสะโต ทีฆะมัทธานัง พญาปุริสาทานัง มหาเทวา สัพเพ อัมเห สะปะริวาเร อนุรักขันตุ สัพพทา ข้าพเจ้าขอน้อมสักการะบูชาพญาปุริสาทด้วยความเคารพ ด้วยอานุภาพแห่งการนอบน้อม อันตรายทั้งหลายทั้งปวง จงพินาศไปโดยไม่เหลือ ขอมหาเทวบารมีแห่งพญาปุริสาท ขอจงโปรดประทานพร คุ้มครองข้าพเจ้าและบริวารทั้งหลายทั้งปวง สืบไปเทอญ